สวัสดีครับ Earn Aun HUNSA Channel ครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าววิธีแก้ OTP เราชนะโผล่เบอร์เก่า เมื่อไม่นานมานี้มีผู้ใช้งานเว็บไซต์ pantip.com ได้ตั้งกระทู้สอบถามถึงปัญหาเกี่ยวกับการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาโครงการเราชนะที่เว็บไซต์ www.raochana.com โดยเจ้าของกระทู้ประสบปัญหาคือไม่สามารถเข้าใช้งาน Gwallet ได้ เนื่องจากได้มีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือใหม่ พอลงทะเบียนเข้า Gwallet กลับไม่ได้รับรหัส OTP เนื่องจากรหัสถูกส่งไปที่เบอร์เก่า ซึ่งเบอร์เก่าเป็นเบอร์ที่เคยใช้ลงทะเบียนชิมช็อปใช้ ทั้งนี้มีผู้ประสบปัญหาเดียวกัน ได้ตอบคำถามถึงวิธีแก้ไข หลังสอบถามธนาคารกรุงไทย โดยมีขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. ให้เข้าไปลงทะเบียนในโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยเบอร์ใหม่ เพื่อระบบจะได้รับข้อมูลเปลี่ยนเป็นเบอร์ข้อมูลใหม่ เมื่อระบบตอบรับข้อมูลใหม่มา ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังใหม่ ก็จะได้รับ SMS แจ้งรหัส OTP มายังเบอร์ใหม่ 2. หากได้รับรหัส OTP แล้ว แต่ในขั้นตอนยืนยัน G-wallet ช่วงขั้นตอนสแกนใบหน้า หากยังไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ มีวิธีแก้ไขโดย ไปยืนยันที่ตู้ ATM กรุงไทยสีเทาตู้รุ่นใหม่ กดปุ่มยืนยันตัวตน และเสียบบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปที่ตู้ ATM ในช่องเสียบบัตรประจำตัวประชาชน หลังจากยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM กรุงไทยสีเทาเสร็จ ก็เข้าไปยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังอีกครั้ง เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็มาอัปเดตวิธีแก้ OTP เราชนะโผล่เบอร์เก่า เพื่อนๆลองทำตามขั้นตอนที่แนะนำดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจ และเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ